ครับ สวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ มื้อนี้กะสิพา FC ไปขอโชคขอลาภกับปู่ขาวเด้อครับเด้อครับ ปู่ขาวนี่งวดที่แล้วเพิ่นให้ 57 เข้าตรงๆ ครับ FC ครับ 57 นะครับเนาะ บ่ตรงครับ FC เป็นตัวกลับครับ FC ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ เพิ่นเข้าเป็นตัวกลับเนาะครับเนาะ ปู่ก็เลยว่าสิพามากราบคารวะปู่ขาวครับ FC ครับ กราบคารวะปู่ขาวนะครับเนาะ เพื่อเพิ่นสิได้ตรง เพิ่นสิได้ฮู้จักว่าแอดมาหาเพิ่นนะครับเนาะ แล้วก็ขอโชคขอลาภให้กับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ นะครับเนาะ คือบ่ติดเนาะ ว่ามันเจ้าของลืมปิดรถครับ ครับ เอา บาดนี้เรียบร้อยนะครับเนาะ ก็เลยสิพา FC มาเบิ่งจุดที่สิไปขอนะครับเด้อ FC ครับ ครับ FC ครับ นะครับเนาะ กำลังสิเดินทางไปหาปู่ นำปู่นะครับเด้อ ปู่ย่างก่อนแล้วครับ FC ครับ เพราะว่ารถใหญ่เข้ามาบ่ได้ครับ มันติดบวกเดียวแหละครับ FC ครับ ติดบวกนั่นเข้ามาบ่ได้นะครับเนาะ โอ้ บ่แต่ติดบวกแล้วครับ ติดเบิดพุ่นเลยนี่ เข้ามานี่หมดสิทธิ์เลย <laughs> นะครับนะ เอา ตาม FC ตามแอดไปครับ FC ครับ ครับ FC ครับ ไป ตามปู่ไป ปู่ไปฮอดไสแล้วบ่ครับ FC ครับ เพราะว่าย่างเข้าไปอีกประมาณเกือบกิโลพุ่นนี่ครับ บ่มีสัญญาณนะครับ ไลฟ์สดบ่ได้ครับ ท่านี้ครับ FC ครับ มันเป็นที่หลุบลงไป ไลฟ์สดบ่ได้ บ่มีสัญญาณครับ แอดทดลองแล้ว บ่ได้ครับ อ่ะ ตามไปเลยครับ FC ครับ ไปครับ FC ฮอดหม่องฮ่ม โอ้ ทางนี้ ทางล่างนี่ เย็นดีครับ FC ครับ แต่ว่าไปทางไหนละบาดนี้ คือบ่เห็นเพิ่นเนาะอยู่นี่ เพิ่นไปทางใดเนาะ เอา อยู่ทางใดเนาะบัดนะครับ FC ครับ นี่ครับ FC หนทางย่างเนาะครับเนาะ หนทางย่างมาเด้อครับเด้อ FC ครับ แห่งว่ารถเข้ามาบ่ได้ต้องย่างไปครับ FC ครับ ครับ ไป FC ครับ ทาง ครับ ไปทางนี้เนาะครับเนาะ เห็นแต่ทางเอาหลอดไป โอ้ย เมื่อยนะครับเด้อ FC ครับ ย่างไปนำคูสระไป ครับ FC ครับ เนี่ยทางไปบ้านหนองบ้านนาเฮาอีหลีครับ FC ครับ บูปลาเพ็กไปเลย อันนี้เนาะครับเนาะ เอาจักไปทางไหนเนาะ FC บ้านนี้ แอดก็เลยบ่ฮู้จักทางไป <laughs> เอา FC ครับ ลุยไปเนาะครับเนาะ สิแม่นที่มาทางนี้ก็ได้ แม่นมาทางนี้บ่ล่ะ ครับ FC ครับ นี่ครับ FC ปู่มาขอย่ำเว้นให้เนาะครับเนาะ ตัวแดงจึ้งขึ่งครับ FC ครับ ส่วนสิเป็นตัวใดก็ให้ปู่เพิ่นเป็นผู้เว้าเด้อครับเด้อ FC เพราะว่าแอดเพิ่นว่าให้เว้าได้ผู้เดียวนะครับเนาะ ว่าผู้เดียวคือปู่สิเป็นผู้บอกว่าเป็นตัวใดครับ FC ครับ แต่ว่าส่วนที่ FC ที่เห็นตัวใดขึ้นอยู่กับสายตา FC อีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ
เอา
อยู่นี่อัดวิดีโอถ่ายไลฟ์สดบ่ได้เด้อครับเด้อ ต้องอัดวิดีโออย่างเดียว บ่มีสัญญาณครับ FC ครับ ครับ
เอาปู่สิ นี่เด้อบัด เดี๋ยวปู่เรียบร้อยแล้วจังมาถ่ายเอาเทียนน้อยเล่มนี้ดับ
ครับผม
ปู่จังสิขอเบิ่ง
ครับ
แล้วทั่วเทียนน้อยเล่มนี้สิดับ ปู่ตัดเทียนอยู่ดอก เพราะว่ามันยาวๆ กว่ามันสินั่งโดน
ครับผม ครับ
ปู่เลยตัดเคิ่งหนึ่ง
ครับผม
ขอเพิ่น ครับ มันสิขึ้นตัวแดงถึงเลยดอก เพิ่นให้อยู่
ครับผม
ยังอยากมายังเบิ่งว่าหั่น มาขอต่องวดเพิ่นให้สามตัว
ครับ
คันแม่นให้ยังคือเก่า คันมันออกเอาเหยียบไว้สามตัวเด้อปู่เด้อ ผู้ข้าหลวงตาสมมาขอเฮ็ดขอสร้าง สิสร้างหอสร้างโฮงให้ปู่อย่างงามเลย ทางเข้ามาก็มีแต่ขี้ตม สิเฮ็ดให้ใหม่หมด เอา
สาธุ
ขอจากนี้เป็นสองงวด ไปหาออกพรรษา บัดนี้ออกพรรษาแล้วแล้วก็สิให้เท่าใดงวดก็แล้วแต่ปู่ คันมันถืกไปตลอด ผู้ข้าสิขี่รถมาขอเอาตลอดจนหอโฮงปู่แล้วหมดเด้อปู่เด้อ บัดเด้อ ผู้ข้าสิบูชาดอกไม้ สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ สาธุ เอ้า ก็ดับเร็วแต่เห็นไหม
ลมพัดบ่ปู่
เร็วไปบ่ปู่ก็ ปู่เอ้ย จะเฝ้าดับแล้ว โอ้ย เดี๋ยวมีขังไว้ที่ย่ำได้ก็ได้ สาธุ สาธุ สักเก กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะ คะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา สะระถะระวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิ วรวจนัง สาธโว เม สุณันตุ ธัมมัสสวนกาโร ยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโร ยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโร ยัมปทันตา สาธุ เทพพระเจ้าดอกพระยุดา พระอินทร์พระพรหมยมราช เจ้าปู่เจ้าย่า เทพทุกเทพทุกผู้ทุกภูมิที่สิงอยู่ติดนำแม่พญาดู แล้วแม่นางไม้ แม่นางเพีย แม่นางธรณี ผีมีญาติ ผีบ่มีญาติ มาทุกผู้ทุกองค์ มาทุกผู้ทุกคน เจ้าปู่เจ้าย่า ปู่ผ้าขาว ย่าสินเฮียน เทพทุกเทพทุกผู้ทุกภูมิ มื้อนี้ผู้ข้าหลวงตาสมมาขอโชคขอลาภงวดสิมา วันที่ 1 อยู่เนาะ วันที่ 1 วันเสาร์ ออกมื้อวันที่ 1 วันเสาร์เด้อปู่เด้อ เบิ่งคักๆ ที่ขอมางวดหลังหัวเลขให้สามตัว แล้วมันสิอยู่บ่ คันอยู่ก็ให้ปู่ให้เห็นตัวเก่า ให้งวดบ่หันคือมาหลังหัวเลขได้ 472 ปู่ เอา งวดก่อนนี่มันแต้มหนึ่งได้ 57 มันมาออก 75 ปู่เอ้ย บ่ได้เด้ ลอตเตอรี่บ่มีขาย แต่ว่าหังซื้อบ่ได้ บาดนี้ให้ปู่ให้จั่งซั้นแล้วผู้ข้าสิไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ ให้ญาติโยมเพิ่นไปหาเบิ่งลอตเตอรี่แล้วก็ได้มาก็สิเอาหินมาถมหนทางให้ปู่ แล้วก็สิมาสร้างหอสร้างโฮงให้ปู่อย่างบักงามเลยเนาะปู่เนาะ เอา ผู้ข้าหลวงตาสมเทียนน้อยเหลี่ยมใต้อยู่นี่ดับ ผู้ข้าสิขอเบิ่ง เอา บาดนี้ผู้ข้าสิขอให้ปู่หูแก้วตาทิพย์ไปเบิ่งคักๆ เหยียบไว้คักๆ สิไปตำเลขครูบาอาจารย์ทางใดก็ซ่าง อย่าให้มันปิ้น อย่าให้มันพลิก ให้อยู่หม่องเก่า เอาให้ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะปู่เนาะ สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัจจะ ธัมมัจจะ สังฆัจจะ โอยัง พุทธัง โอยัง ธัมมัง โอยัง สังฆัง สักกัง สหัง สหนาติ มา สมาเลมา พุทธัจจะ ธัมมัจจะ สังฆัจจะ โอยัง พุทธัง โอยัง ธัมมัง โอยัง สังฆัง สักกัง สหัง สหนาติ มา สมาเลมา ได้สร้างนี่ปู่เด้อ เอา นั่งตัวเก่า คันมันสิออกให้เขียนตัวเก่าให้ 472 มาขอหลังหัวเลขว่าหั่น เอา บาดนี้เอาดีๆ ไปเบิ่งคักๆ เขียนให้ตัวใหญ่เด้อ ชัดๆ แดงยิ่งครึ่งโลด คันมันสิเปลี่ยนกัน ให้ปู่พิจารณาครับ ให้มันอยู่ ให้มันได้เฮ็ดได้สร้าง อย่ากลับ อย่าปิ้น อย่าแต้ม ล่างเป็นล่าง บนเป็นบน ลอตเตอรี่ เอา เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะปู่เด้อ เป้งเลย สามตัวเลย เอาให้มันถึกสามตัว ขอสองตัว ปู่ให้สามเด้ ให้สามก็ต้องให้มันอยู่สามคือเก่า คันมันสิออก เบิ่งนะครับ ให้ลูกศิษย์ลูกหา ให้ได้ไทบ้านไทซองแม่ออกแม่ตนเขานับ เคารพนับถือ เขามาเฮ็ดมาสร้างซอยเฮาตั๊ว ผู้ละ 10 ละ 20 ผู้ละสอบสองสอบปูนมันก็ได้หอหลังใหญ่เนาะ เอาดีๆ ปู่เอ้ย ผู้ข้าขอแต่นำเทพนำภูมิเลยก็หาเฮ็ดหาสร้างนำวัดนำวาก็ได้ หม่องใดจะเฮ็ดจะสร้างก็ให้งามให้ได้ เหยียบไว้แน่นๆ ไม่ตรงกับ 32 เท่านั้นตั๊ว ตรง งวดนี้เอาให้อยู่ สามตัวนี่บ่ได้ลอตเตอรี่หลายใบดอกปู่ สี่ห้าใบก็ได้แล้วล่ะ หอเฮา เลขท้าย เอาให้มันอยู่ มาแล้วง่ายดี หินหลายรถอยู่ดี เงินเป็นแสนบ่ดียังอยู่พอ ขอจนถนนหนทางแล้วเรียบร้อย หอก็แล้วพุ้น จังสิเซา เอาก็ครับ ให้คนได้ซาได้ลือเฮา ปู่ผ้าขาว อยู่ในป่าในดง ผู้ข้าก็บูมาหา อยากได้ไปเฮ็ดไปสร้าง ปู่เอ้ย สร้างวัดใดก็ได้บุญเบิดเฮา เฮ็ดนำกัน สร้างนำกัน สะสมบุญไว้ ชาตินี้ ชาติหน้ามาประทานมีจริง เฮาก็สิได้ไปเกิดไปขานนำกันตั๊วเนาะ 2 มาออก 83 แน่ มันหนึ่งหันมา 57 มาออก 75 แน่ มันพลาดสองอันนี้ปู่เอ้ย งวดนี้เอาจังๆ เลย สามตัวเฮา เป้ง เอาครับ เขียนไว้ตัวใหญ่เด้อ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัจจะ ธัมมัจจะ สังฆัจจะ โอยัง พุทธัง โอยัง ธัมมัง โอยัง สังฆัง สักกัง สังสหนาติ มา สิมา เลขมา พุทธัจจะ ธัมมัจจะ สังฆัจจะ โอยัง พุทธัง โอยัง ธัมมัง โอยัง สังฆัง สักกัง สังสหนาติ มา สิมา เลขมา พุทธัจจะ ธัมมัจจะ สังฆัจจะ โอยัง พุทธัง โอยัง ธัมมัง โอยัง สังฆัง สักกัง สังสหนาติ มา สิมา เลขมา สาธุ เอา เขียนตัวใหญ่เลย เนาะ ปู่สิยับออกไปเบิ่งทางไกลๆ ก่อน มันลายตา
ปู่เห็นตัวใดก็ปู่
427
427
2 อยู่กลาง 7 อยู่ท้าย มันตัวบักใหญ่หนึ่ง เลข 4 ทางหน้างามปานหยัง โอ้ เลขบางหันเพิ่นให้ 472 เนาะ
ครับ
บัดนี้มาเป็น 427 เอา
427
เออ
เอา
เฮาต้องเอาตัวเก่านำเด้อ
75 บ่ปู่
บ่ ตัวก่อนนี่แม่ ตัวเพิ่นให้นะ
โอ้
โอ้ เลข 7 อยู่ท้ายแม่
โอ้ นั่นเลข 7 เห็นแล้วปู่
อยู่ท้ายแม่
เออ
เลข 2 ยังบ่อยู่กลางอะ
ครับผม
เลข 4 ทางหน้างามบ่
โอ้ เลข 4 แม่นอีหลีปู่ อ้าว 427 อีหลีปู่ ครับผม
มันสิแดงขึ้น แดงขึ้น
ครับ อ๋อ 427 ชัดเจน ปู่
ญาติโยมเพิ่นบ่นำ ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างเฮา
ครับผม
บุญผู้ละสอบแล้ว
เลข 7 งามครับ เอฟซีครับ โอ้ เอา เลข 7 งามงามครับ เอฟซีครับ
เอา เอาโลด
เลข 4 ก็งามครับ เอฟซีครับ
เบิ่งเอา เบิ่งเอา
7 กับ 4 2 อยากนั่นจักหน่อย แต่ว่าเห็นเป็นเลข 2 อยู่
2 อยู่กลาง เบิ่งเอา
เบิ่งเลข 2 อยู่กลางนะครับ เลข 4 อยู่มุม เป็นขาวๆ ขาวๆ ครับ เอฟซีครับ แต่ว่าเลข 7 งามเลยครับ เอฟซีครับ
อย่างหัวเลขปู่มาเอาได้ 472
ที่แรกมาเอาเป็น 472 บัดนี้มาเอาเป็น 427
เลข 2 เลยอยู่กลางบัด
โอ้ ครับผม เอฟซีครับ
ไป เบิ่งเอา ครับ ไป ส่งมานี่ดอก ครับ ปู่ขาวเฮา
เอฟซีก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับ เอฟซีครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอย่างอย่างนะครับเนาะ มาขอปู่ชีปะขาวมื้อนี้อยู่ที่ดอนนี่ยังกับปู่นี่ ดอนปู่ชีปะขาวครับ เอฟซีครับ เป็นดอนปู่นะครับเด้อ เอฟซีครับ ดอนปู่ชีปะขาวนะครับเนาะ งวดที่แรกงวดก่อนนี่ให้มา 57 แต่ออก 75 ครับ เอฟซีครับ งวดนี้ให้ 427 หรือว่า 274 ครับ เอฟซีครับ แต่เดียวกันครับ แต่ว่าสลับไปสลับมาเนาะครับเนาะ เอฟซีครับ เอา เอฟซีก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีหยังอีหยังจักอย่างนะครับเด้อ เอฟซีครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีงามครับ